นะครับ ผมให้ดูเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่คือองค์แม่สาริกานี่ยุดำนะครับ ผมบอกเลยว่านะครับ นี่คือพญาโชคครับ นะครับกล่องเป็นแบบนี้ครับ นะครับ นี่ครับ ผมให้ดูเลย ลูกศิษย์หลายๆคนที่เขาบูชาไปครับ ผมให้ดูเลย นะครับ ดูนะครับเห็นไหม ถูกรางวัลที่5 4ใบ นะครับถูกรางวัลที่5 4ใบนี่พญาโชคครับ นะครับลาวผมไม่รู้ครับนะครับลาวผมไม่รู้หรอกนะครับ ว่ามันจะมาตัวไหนนะครับ ถูกรางวัลที่5 4ใบนะครับ หลายๆคนเลยนะครับ บูชาองค์แม่ไปนะครับ นี่ครับ นะครับ ลองเปิดใจสักครั้งหนึ่งเนาะนะครับ นี่คือพญาโชคครับ CF ขึ้นมา3250ครับ ผมบอกเลยว่านะครับ นะครับน้อยคนครับน้อยคนที่นะครับ จะมีโอกาสคือได้บูชานะครับ นี่ครับ นะครับถ้าใครจะเปิดดวงนะ ให้แจ้งชื่อวันเดือนปีเกิดขึ้นมาเลยจ้านะครับ ใครที่จะเปิดดวงบูชาองค์แม่นะ ให้แจ้งชื่อวันเดือนปีเกิดขึ้นมาเลยครับว่านะครับ คุณเกิดปีอะไรเนาะวันเดือนปีเกิดด้วยเนาะนะครับ นะครับ ชีวิตผมลำบากนะ ผมให้ดูนะครับว่านี่คือที่ไปที่มานะครับ3250ผมว่าไม่แพงครับ3250ไม่แพงเพราะว่าอย่างน้อยครับนะครับ คนที่ครับศรัทธาเนาะ คือพูดง่ายๆครับ บางทีเราโดนโกงหนี้โกงเงินไปเราก็อยากได้คืนเนาะนะครับ บางคนทำมาค้าขายไม่ดีขึ้นนะครับ ก็อยากจะดีขึ้น แต่ผมจะบอกเคล็ดลับ ลองทำตามที่ผมแนะนำดูนะแม่นะคุณพี่คุณน้องเลยนะครับ ทุกๆคนเนาะผมก็อยากให้นะครับ ทุกคนนะครับ มีเบนซ์นะครับ มีบ้านมีรถขับนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้ซื้อด้วยเงินสดนะครับ ผมบอกเลยว่านะครับ ทุกวันนี้ครับ ไม่คิดหรอกว่าจะมีนะครับรถนะครับขับแบบนี้นะ ชีวิตก็สู้มาลำบากนะครับโอเคนะครับ3250ค่ะนะครับ อันนี้รุ่นนี้จะหมดแล้วนะนี่คือรุ่นพญาโชคครับ ผมให้ดูอีกนะ นี่ครับ อาจารย์แม่นะครับ ตอนที่น้องท้องน้องคาเมลนะครับ ถ้าไม่มีองค์แม่วันนี้ ผมก็คงไม่มีครับ ทุกวันนี้ครับ ดังนั้นความศรัทธาของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ถามว่าแพงไหมมันอยู่ที่ความเชื่อครับแม่ พระเครื่องนะพระสมเด็จยังแพงกว่าผมองค์แม่สาริกานะครับ เป็น10 เท่าต่อให้คุณมีเงิน10 ล้าน คุณอยากได้องค์แม่ก็บูชาที่3250นะครับ แจ้งชื่อวันเดือนปีเกิดด้วยนะ แต่วันนี้ผมจัดโปรพิเศษให้นะ เฉพาะวันนี้ใครบูชาองค์แม่วันนี้ ผมแถมกระเป๋าให้1ใบเลยนะครับพร้อมแบงค์ขวัญถุงแบบนี้ นะครับ ใครบูชาองค์แม่วันนี้ครับ ใครบูชาองค์แม่วันนี้ผมแถมนะครับกระเป๋านะครับทำมาจากหนึ่งเด้งนะครับให้เก็บเงินอยู่นะครับใครเก็บเงินอยู่ผมแถมให้1ใบเลยนะครับเฉพาะวันนี้ครับ CF ขึ้นมา3250นะครับพิมพ์ขึ้นมาให้เฉพาะวันนี้นะครับของผู้ชายก็เป็นแบบนี้ครับของผู้ชายเป็นแบบนี้เลย นะครับของผู้ชายเป็นแบบนี้เลยนะครับของผู้ชายเป็นแบบนี้เลยนะครับ เฉพาะวันนี้ครับวันนี้นะครับวันเดียวเท่านั้นนะที่ผมให้นะครับกระเป๋านะครับทำมาจากหนึ่งเด้งนะครับทำไมครับผมก็อยากให้ทุกคนนะครับเก็บเงินอยู่เหมือนผมนี่คือกระเป๋าอาจารย์ต้น นะครับนี่คือรูปแม่ผม นะครับนี่คือรูปแม่ผมผมก็ศรัทธาในสายยานนะครับแล้วก็ครับแบงค์นะครับ แบงค์คนถุงผมนะครับทำไมผมต้องมีแบงค์ยันสาริกาความหมายก็คือครับเวลาผมนะครับไม่มีเงินในกระเป๋านะครับผมเชื่อและศรัทธานะครับในยันนะครับเป็นความเชื่อของผมนะครับผมก็บูชานะครับมีองค์แม่พญาโชคนะครับเป็นแบงค์ยันนะครับ100 ล้านนะครับพญาจิกนะครับธนาบัตรเรียกทรัพย์100 ล้านนะครับ พญาโชคเอาใส่กระเป๋าหมายถึงว่าที่เข้ามาชมนะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะครับเป็นความเชื่อส่วนตัวแต่ผมต้องบอกเสมอว่านะครับบุญของแต่ละคนนั้นมันไม่เหมือนกันนะครับบุญของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันนะครับใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์แชร์จ้านะครับ โอเคนะครับ inbox เข้ามาตรงนี้เลยจ้านะครับ inbox เข้ามาตรงนี้เลย AS สาริกา4เนาะ นะครับ inbox เข้ามาตรงนี้เลยนะครับ CF ขึ้นมา3250นะวันนี้นะครับคนที่พร้อมนะครับจะเปิดดวงนะครับองค์แม่นะให้แจ้งชื่อวันเดือนปีเกิดด้วยนะครับ ลองดูนะสำหรับวันที่ นะครับผมให้ดูเลย บางคนถามผมมานะ สำหรับวันที่นะครับอันนี้แนวทางนะครับ วันที่16ตุลานะอันนี้คือชุดรวมครับชุด3ตัวนะครับไปซื้อลอตเตอรี่มานะครับ16ตุลานะครับใครแคปทันก็ทันไปนะผมให้ก่อนเลยนะครับ 16 ตุลาเนาะไปซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับอันนี้ผมแบ่งปันให้เลยนะผมลงให้ตั้งแต่วันนี้วันที่4แล้วนะ วันที่2นะครับ นี่ครับผมลงให้ดูนะครับ16 ตุลานะครับ แล้วแต่ชอบครับแม่นะครับผมลงให้ก่อนเลย ใครมองเห็นอะไร ผมให้แล้วนะถือว่านะครับแคปทันนะใครไม่ทันก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ นี่คือนะครับผมลองคำนวณสูตรนี้ดูนะ ครับสูตรนี้ครับนะครับอาจารย์ให้มานะครับ เข้า750 457นะครับ3935แล้วก็งวดที่แล้วครับ171นะ171แต่ว่ามันผ่านไปแล้วนะครับนี่คือนะครับวันที่16ตุลาคือได้4ชุดนี้ครับ848 849 949นะครับอันนี้คือชุด3ตัวนะขอให้มาครับขอให้มาโอเค อันนี้ผมแบ่งปันให้แล้วสำหรับวันที่16ตุลานะครับเมื่อกี้ใครได้ทันนะครับเดี๋ยวไลฟ์สดนี้ผมจะลบออกนะครับเมื่อกี้นะครับผมลงให้แล้วใครแคปทันก็ทันส่วนใครที่รอชุด เด่น3ตัวนะครับอันนี้ ชุด3ตัวนี้เข้ามาแล้ว6งวดนี่คืองวดที่7ไม่รู้ว่าจะเข้าไหมนะครับมารอลุ้นเอานะครับผมจะลงให้ในห้องนะครับผมจะลงให้ในห้องวีนะในห้ององค์แม่นะครับ มาดูนะครับ บางคนถามผมมาว่างวดที่แล้วเข้าไหมก็เข้า71แต่ว่าผมไม่ได้ตัดให้มาทะเบียนรถผม นะครับโอเคนะ ต่อไปบางคนบอกว่าอาจารย์นะครับงบน้อยอยากได้ค่ะนะครับโอเคครับ ต่อไปสำหรับคนที่เกิดปีชง คนที่เกิดปีชงแล้วก็นะครับดวงตกอยากจะเปิดดวงนะครับอยากจะเปิดดวงอันนี้สำหรับงบน้อยครับซีขึ้นมาครับตะกรุดนะครับมีราคาตัวนี้ให้นะครับ เลขท้ายมันบัตรประชาชนเลยเลขท้ายมันบัตรประชาชน เลขท้ายอะไรคะ เดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบนึงกดแชร์ก่อนนะแชร์ก่อนเลยใครรอวันที่16ตุลานะครับกดแชร์ก่อนเลยนะครับผมแบ่งปันให้ฟรีเป็นความเชื่อส่วนตัวเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับแม่นะครับแต่ว่าผมจะอธิบายให้ฟังนะใครเข้ามาแล้วกดไลค์แชร์ก่อนเนาะขอคนดู 1,000 นะครับ สำหรับใครที่งบน้อยครับงบน้อยเปิดดวงบูชาตะกรุด CF 999จ้ะนะครับวันนี้ผมนะครับจัดโปรให้เลยนะครับ99จ้ะนะครับโอเคจ้ะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์แชร์จ้ะ นะครับ inbox เข้ามาจ้ะนะครับซีมาครับ99นะครับ เดี๋ยวเอาน้ำมาให้จานหน่อยเร็วนะครับ นี่ครับผมให้ดูเลยนะครับงวดที่แล้วครับ1ตุลานะใครได้ติดตามผม นะดูไลฟ์สดจะจำได้เลยว่าอาจารย์ต้นงวดที่แล้วอาจารย์ต้นให้17อยู่ข้านแม่จำได้แม่แคปไว้เลยนี่ไงครับทุกคนได้ดูไลฟ์สดผมลงให้ตั้งแต่วันที่17ผมลงให้เป็นแนวทางให้ตั้งแต่วันที่7เข้า17อยู่นะแล้วงวดก่อนล่ะงวดก่อนนู้นครับนี่ครับงวดที่แล้วนะ17นะครับมันออก71นะ เอาเปิดให้กันเอาไปตรงนี้หนึ่งนะครับโอเคนะแล้วงวดก่อนนู้นครับ งวดก่อนนู้นผมให้แนวทางนะผมให้ดีครับงวดก่อนเข้า90เข้า35นะครับ ผมจะให้ดูครับแล้วงวดนี้ล่ะนะครับงวดนี้กดแชร์ก่อนนะกดแชร์ก่อนครับที่แล้วผมได้171ผมเลยว่าทำไมส่งมาช้าจังแบ่งปันลูกศิษย์ด้วยผมก็เลยเอามาแบ่งปันครับเผื่อมันมานะครับครั้งหน้าเนาะถ้ามานะครับ848 849ผมก็เลยจดให้ นี่ครับ ชุด3ตัวนะ ชุด3ตัวครับ ผมแบ่งปันให้เลยนะครับ โอเคนะ